ต้องคุ้มคุ้มค่านะครับ มาสักขนาดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ไหน
ดอยช้างครับ
ช้างอยู่ไหนครับ
ดอยช้างอยู่เชียงรายครับ ดูครับ
กำลังเขากำลังหมัก
เดี๋ยวหมักหมูก่อนนะฮะเอ้ยหมักปลากันนะฮะ
ขออินเสิร์ตอันนี้อะไรครับคุณอเล็ก
อันนี้คือเครื่องเทศที่จะเผากับปลาครับผมผมเล็กนะครับผมเล็กนะครับ
นี่ ขอขอเยอะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเล็กนะครับ
นี่
เล็กแปดนิ้วนะฮะ
อันนี้ใครฮะคุณอัง
อ่างอ่างเก้านิ้วฮะ
อังนิ้วคุณโอ๊ตสองนิ้วครึ่ง
ครับผมสามนิ้ว
สวัสดีนะ แล้วอันนี้เราจะลงไหมเนี่ยเราพูดอะไรแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อ
คุณทำอะไรเนี่ย
วันนี้เหรอ หมักหมู
นั่นนะทำอะไรครับ
สวัสดีครับหมักหมูครับผม
สุดยอดเลย ปลา
ปลามาเลย
ปลามาเลย
โมโม มามันน่าจะมามั้ง มันน่าจะว่ายน้ำว่ายมา
สวัสดีครับพระเอกของเรา แนะนำตัวหน่อยครับ
เทศของเราเดินที่
สภาพ ตื่น เชฟอังของเรานะครับ
วันนี้จะทำปลาหมาล่าให้กินนะครับ
อันนี้เหลือ
ทำนี้ฝรั่งเลย
อบปลาครับ
ตอนนี้ฝรั่งเผาแล้ว
ไม่ใช่กวนแป้งเหรอครับ
ใช้ใส่
ไม่ใช่กวนแป้ง ไม่ได้ตีโรตีนะครับ
เอออีเตอร์ของเรา
เต็มเลยใช่ เดี๋ยวแวะซื้อได้สามแค่สามอย่างเนาะ
ก็เหลืออีก
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
เรานัดเวลาเก้าโมงนะฮะ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ก็สิบตายไปสิบโมงแล้วฮะ
โมงแล้ว
เลยมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะทุกคนเอาไงกันดี
ร้อย ร้อยยังไม่หมุนไม่พอของเก็บไม่เป็น
ร้อยยังไม่หมุนฮะ
ล้อจะหมุนได้ไงยังไม่มีใครครับ
ร้อยหมุนได้ไง
เรา
อาชีพเก่าคือตีรถเอ่อ ขายโรตีนะฮะ
ตีแป้งทิ้งโชว์
คิดถึงไหมเวลามาทำแบบเนี้ยเราคิดถึงอาชีพเก่าเราไหม
อ๋อครับ พวกเขายังไม่มี
โอเค
เสื้อเปื้อนเสื้อเปื้อนแป้งหมดแล้วอ่ะ
เสียเวลาเพิ่ม
Two thousand years later.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่เอ่อดอยช้างนะครับ ไปกางเต็นท์นอนนะครับ แล้วก็เอ่อไปที่ล่องแพที่เอ่อดอยช้างเหมือนกันแม่สวยนะครับ ก็ ติดตามชมนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไปที่ลองถามที่นะครับ
สวัสดีครับผมพี่เล็ก
อ๋อครับสวัสดีครับ
เตรียมพร้อมสำหรับจะไปดอยช้างนะครับ
ใช่ครับผม
พี่ทั้งหลาย แนะนำตัวหน่อยครับ
ฮะ
สวัสดีครับคุณ cameraman หาที่ไว้ของหน่อย
โอเคครับ
สวัสดีครับ
เข้าอยู่แล้ว ไปรถ
เดี๋ยวเราจะไปปตท
โอเค
สวัสดีครับ สภาพนี้เราไปปตทกันครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับผม
อยู่ที่แม่ขจันนะครับบ่อน้ำพุร้อน มาไว้พักก่อนนะครับเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวตามไปดูเพื่อนๆนะครับทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้เรา ไปครับผมเมื่อกี้คุณเติร์ดไปที่ไหนมา
ไปหลังตึกครับ
หลงฮะ เดี๋ยวมาเลยยิ้มให้กล้องหน่อย
นี่ไม่ก็หาแล้วควันออกไม่หมดไม่เห็นเหรอ
ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไงครับ
ไม่เมานะ กูก็ถามก่อนแล้ว
นอนอย่างเดียว
กูก็ถามแล้วว่าเออเมาไหม
คุณจะเอาพิงโชว์กล้องได้ไหม
เหยียบไปร้อย
อะไรคะ
ความรู้สึกในการนั่งรถเป็นยังไง
ชิว
สวัสดีครับคุณอเล็ก ตอนนี้
สวัสดีครับ
เราทำอะไรกันอยู่
เรา กำลังจะแวะทานข้าวกันครับ ตอนนี้เราถึงแยกไอ้ดอยช้างครับ เข้าไปอีกสัก ห้ากิโลก็ถึง
ห้ากิโลถึง สวัสดีครับคุณเติร์ด
เดี๋ยวฝากบอกอเล็กด้วยนะครับ ว่าไปซื้อข้าวคั่วแล้วก็ ที่ทำน้ำจิ้มอะครับ ฝากฝากไปบอกเขาด้วย
รายงานสดจากที่ป้อแปะแม่ฟังเลย ไม่รู้
น้ำปลา
น้ำปลามีครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันกินข้าว ใช่ เนี่ยนะครับ ขออนุญาตไปแดกข้าวกันก่อนนะครับ จากการผิดแผนนะครับผม
อาหารหมดครับ มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนร้านนะฮะ
ไปลงที่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่เขื่อนแล้วครับเขื่อนเขื่อน มา
เป็นคู่รักที่น่าหมั่นไส้ที่สุดในกองนะครับ ใครรักกันเราจะแพนกล้องหนีไปเลย เราเบื่อที่จะดูตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณอเล็ก
เราอยู่บนเขื่อนแม่สวยครับ จุดชมวิวของเขื่อนแม่สวย
ผมว่าคุณมาเกาะกูดอยู่นะเนี่ยตอนนี้ <laughs> แต่งตัวอย่างกันที่เลย สวัสดีครับผมคุณโอ๊ต
ครับ
วันนี้ที่แต่งตัวธีมโจรมาคนเดียวนะครับอ๋อ
ทีมโจรครับ
แต่รวยนะคนนี้
ไม่ได้อ่านเออ
โอ้เหลือคันนี้เหลือคันนี้ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันฮะ
อยู่ที่
โอเคครับผ่านไป
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่เขื่อน
<laughs> ลงไปเลยลงไปเลยลงไปให้หน่อย สาวๆนะ
Come on.
ครับผมครับ
ข้าวมันแหนมแล้ว
รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ครับ <laughs> รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้
ฮะ เหนื่อย
ไม่เห็นเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่เขื่อนครับผมใต้เขื่อนนะครับแล้วก็จะล่องแพให้ทุกคนเห็นไหมครับ แพอยู่ข้างล่างครับ ชายแพสีชมพูนะครับแล้วก็จะเราจะนั่งแล้วก็ล่องไปประมาณชั่วโมงห้าสิบนาทีครับผมหรือประมาณสองชั่วโมงนั่นเอง
นี่แผนกเตรียมของคุณอเล็กครับวันนี้เรามีเสบียง โอเคเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะครับผมไม่มีสปอนเซอร์เรายังไม่พูดถึง
แบบนี้มันจะเย็นได้ไง
ไม่พอ
แล้วนอนหรือเปล่าไอ้เล็ก อ๋อไม่พอ
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีครับ โอ้ ไอ้ที่อันนี้รูปหล่อไม่ถ่ายละนี่หมันไส้ละ สวัสดีครับผม คุยอะไรกับกล้องหน่อยครับ
อันนี้อะไรเรือสำราญเรา
พร้อม
พร้อมแล้วใช่ไหม
สาม
ไม่
เราจะไปลงเรือกันแล้วนะผมทุกคน เจอกัน พี่ป๊อปแป๊ะคุยกับกล้องหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังเอาชูชีพกันครับ
ไม่จะพูดอะไรอ่ะ
อืม
ใส่ก่อนครับใส่ก่อน
เอ้ยคนรอตอนนี้ไอกำลังทำอะไรฮะ
ใส่ยังชีพ
เดี๋ยวมันบอกว่ามึงก็ดูสิคะ
วันนี้เราก็
มองกล้องหน่อยครับทุกคน
มองกล้องหน่อยทุกคน
ลุงชื่ออะไรนะ ลุงชื่ออะไรนะ มานัท ลุงมนัสขอขอบคุณนะครับกัปตันของเราวันนี้ลุงมนัสนะครับ เย็นเป็นแดดออกนี่โคตรมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ข้างหลังหน่อยเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้
ระวังรองเท้าพี่จ่าลอย
แล้วนะ
ไปไปไปกิ่งไป พี่กิ่งถอยไป
อย่างสุดครับจมแล้วครับ
จริงเล่นน้ำแบบไม่ไม่เปียกแน่
เข้ามา
มีคนจมน้ำ สัมภาษณ์หน่อยฮะ รู้สึกยังไงกับทริปนี้ รู้สึกยังไงกับทริปนี้
ทริปนี้เหรอ
แต่งงานเธอน้องอย่ามัวแต่มองกัน พอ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  เราจะเป็นเบื้องหลัง
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
กูผิดอะไรเนี่ย
เอ้าไม่สาวไว้ดูเคส่งน้ำ
ล้มไง
Surprise, motherfucker.
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย ก็เดิม
อุตส่าห์นั่งทำฟิลดีๆ
โอ้เฉีย แล้วก็ปวดนะ
อ๋อชนตามอ ชนชน บ๊ายบายเอาตา อะไรอะไร
มึงใครเนี่ย
มากันหน่อยวัยรุ่นเอ๊เอ๊ เราก็หากันจนเจอ
หมอครับหมอครับมีคนบ้าหลุดครับ
สวัสดีครับ เก็บภาพบรรยากาศกลางเต็นท์นะ
เฮ้ยใครที่เสร็จแล้วมาช่วยฝั่งนี้เลยเว้ย
ผมไม่ว่างผมถือโกโปรอยู่
มาช่วยอาวุโสหน่อย
ไอ้ห้องประชุมเหรอ คืออะไรจัดสัมมนาในเต็นท์นี่เหรอ
ศูนย์อะไรศูนย์บริการประชาชน
สี่คนอยู่ในเต็นท์นี้ยังได้แปดคนเลยเนี่ย ความจริงเราเต็นท์นี่มาเดียวสิบสองคนพอนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้รถคุณขึ้นได้เหรอ นะ ฝืนมาสองรอบแล้วตรงนี้
วันนี้คุณมีแผนจะ ทำน้องให้ปังเอิงไหมครับ
ยังครับ
อ่าเพราะสภาพการของผม พร้อมแล้วทุกคนบรรยากาศคิดใหม่ทำใหม่ นี่เราจะปิดคลิปไว้ด้วยวิวของพระอาทิตย์ รถวิ่ง
มันไม่ได้ฮะ อังวิ่งดิ วิ่งพร้อมกูดิ
สวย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 วิ่งแล้ว
มันไม่ได้
ส่งจุ๊บให้แฟนคลับหน่อยครับ ยัง บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ดีมากครับ ดีเกินกว่าคาดเลยครับ คือแบบว่า มัน รู้สึกมันโล่งแบบ พูดไม่ถูกครับ
นี่ เหี้ยภาพปิว
อ๋อน้อยอย่าตั้งดีครับ ไม่ไม่ไม่ฟ้าผ่าไปเนี่ย มัน มันดีมากบรรยากาศเนี้ยทุกคน พักงานก่อนได้นะแล้วก็มามาดู
Morning ครับพี่เติร์ด เช้านี้เป็นไงบ้าง
หนาวครับ
ดูพี่พูดไปสภาพตอนนี้ ครับคุณแม่
สวัสดีครับ
เช้านี้เป็นไงครับ
สดชื่นมากครับ
โอ้ สวัสดีครับท่านนรสิงห์
นั่งสมาธิอยู่ครับ
เดี๋ยวเท้า ไอสัตว์ให้กูไม่ได้อะไรเหี้ย ต้องตื่นละจะมาแล้ว ไอ้หญิง นี่ครับ ให้หนีนอน สวัสดีเอาตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้ว ดูทรงผมเลย เซ็กซี่เชียว ไม่รู้อ่ะเรามีหน้าคุณตอนตื่นนะโกโปร นี่ ดูโทนี่ของเรานะครับ จากความเบิร์ดสการ์ดเมื่อคืน ก็ไม่เห็นเป็นหนึ่งในตองอูนี่ครับ
มึงอย่าไหลนะพวกกูแบกไม่ทันนะกูบอกก่อน
เฮ้ยนายที่นี่ที่ไหนอ่ะ เราไม่ค่อยคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่
ฟุกครับ
ครับผม
เมื่อคืนใครโกนกงไปไหม
คุณเหมือนกันอะเต็นท์ว่าคุณอ่ะ
ไม่ใช่
คุณไม่ต้องมาไม่ใช่
ใครโกนดังที่สุด
เพียเลยของใจผมมากเลย
เหรอ
คอคอ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้น้ำข้นค่ะอันนี้น้ำใส
ไม่มีน้ำตกใช่ไหม
น้ำตก โกโก้ โกโก้สด
โกสด
โอ้โหแย่แล้ว
น่าจะแดกนิ้วโป้งเลยครับ
มันจะอมเปรี้ยวๆหน่อย
เคี้ยวเลยครับอย่าอมเดี๋ยวมันเปรี้ยว
ลงไปทาง กินไหม เอาไหม
เออเนี่ยเนี่ยน่าจะสุกเนี่ย ที่
ชี้
นี่
เลยกินเลย
เอออันนี้มันเหมือน
หน้าตาของโกโก้
เขาเรียกว่าช่วงตามืดบัว
รสชาติเป็นไงครับเปรี้ยว เปรี้ยวอะไรบอ
ด้วย
ใจเลย
ชีวิตน่าเบื่อคนสวยกูหน่อยครับ
เปรี้ยว
มากเลยเหรอ
น่าจะหวานมากไม่น่าเปรี้ยว
ใช่ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก็ไปตัด
คุณเอา
บอมคุณสั่งอะไรกิน
ข้าวข้าวเตี๋ยวครับ
เตี๋ยวเตี๋ยว
ข้าวก๋วยเตี๋ยว พระอุทยานดอยช้าง อันนั้นความรัก
โดนดินแดงแล้ว
ถ้าเห็นก็มันไม่แดงเท่าไหร่นะน้ำตาลน้ำตาลเลย ขอบคุณขอบคุณลุงโอ๊ตที่เปิดประตูให้เรา
เชิญครับเชิญครับ
อยู่ไหนรถกระบะที่มารับพวกผม
เดินเหรอ
หลอกกูมาขายหอยกูข้ามไปขายตัวเองอีก ปล่อยผมเอาตีนไปเปื้อนเพื่ออะไร เป็นไงกับบรรยากาศวันนี้ หรือว่าคุณรอดตัวไป เออ ไปผ่า ตอนนี้มาแวะถ่ายรูปเนาะ
คู่คู่
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อน้ำนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่โอ๊ตไปดื่มเลยฮะไปเลย
ครับคิวเทมาเองเลยครับทีนี้
สวัสดีครับคุณเติร์ด
ครับผม
ที่นี่ที่เราอยู่คือ
ดอยช้างครับ
ร้านกาแฟ บี ทู ซี นะครับผมเราจะไปเด็กกาแฟกันแล้ว
บี ทู ซี ใช่ไหม
ยา ช่างมีอะไรจะคุยกับโกโปรไหมอย่ายื่นเข้าไป
ไม่มีครับ
โอเคงั้นไปก่อนนะ นั่นรอขี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
ปวดขี้มากครับตอนนี้เจอกัน
มีไดด้วยนะ ไม่เป็นไร
กลับได้
จะได้จับเอามือจับตรงเหล็กแล้วล่ะ
ยืนเถอะ
จังหวะนี้ไม่ยืนคือนอก
มันต้องคุ้มคุ้มค่านะครับมาสักขนาดนี้
ฝากไปถึง ตัวผมในอนาคตว่ามึงอย่ามาที่แบบนี้ แผนคิดสด
อะไร
ที่พ่อแม่เตรียมได้ พังเหรอ สภาพรองเท้าสภาพตีพอๆกันเลย ทุกคนยิ้มแย้มนะครับพรุ่งนี้เราเอาลงคลิปนะ กำลัง enjoy กันอยู่นะ ใบหน้าความสุข ตรงนั้น